สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีมิถุนนะครับ จะเป็นลัคนา จะเป็นราศี ถ้าท่านเป็นมิถุนอันนี้แหละ คลิปนี้แหละดูได้นะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนตุลาคมนะครับ ดาวที่สัมผุดในกระดานนี้ สัมผุดณวันที่1ตุลานะครับเอาเริ่มกัน ลัคนาราศีมิถุนนะครับในช่วงเดือนตุลาเนี่ย นะความรู้สึกของท่านเนี่ยช่วงเนี้ย ในเดือนเนี้ย เอ๊ะฉันอยากทำบุญเหลือเกิน ฉันอยากเดินสายทำบุญเหลือเกิน ฉันอยาก เช่าวัตถุมงคลเหลือเกิน นะฮะมีความคิดความอ่านที่นอกกรอบสักนิดหนึ่งไม่ใช่คิดไม่ดีนะครับ เหมือนกับว่าฉันเนี่ยใครคิดอย่างไรช่วงเนี้ยฉันจะคิดแตกต่างฉันจะคิดนอกกรอบนะไม่ใช่คิดไม่ดีคิดนอกกรอบคิดแตกต่างช่วงนี้จะเป็นอย่างเงี้ย อาจจะมีเรื่อง วุ่นๆสักนิดนึงมีอะไรให้ทำมากกว่าปกติสักนิดนึง เป็นอย่างนั้นนะครับดาวประจำตัวท่านเนี่ยลัคนามิถุนเนี่ยราศีมิถุนเนี่ย คือดาวพุธครับนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ที่กันนี่ตอนนี้นะมาเป็นเกษตรอันนี้ถือว่าดี นะครับ มาเป็นเกษตรในราศีกันเนี่ย ภพเรือนก็คือพันธุตัวเองมาอยู่พันธุนะครับตัวเองมาอยู่พันธุ มีเรื่อง เกี่ยวกับพันธุพันธุคืออะไรบ้างครับ ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ครอบครัวพี่น้อง นะครับถ้าเป็นทรัพย์สินก็บ้านที่ดินยานยนต์นะครับอันนี้คือหัวข้อหลักๆของพันธุยังมีอย่างอื่นอีกรายละเอียดปลีกย่อยย่อยก็ช่วงช่างมันเถอะเอาหลักๆมาก่อนนะที่พูดมาเนี่ย อาจจะมีเรื่องวุ่นๆให้คุณต้องกระทำก็ได้ นะครับมีเรื่องวุ่นๆให้คุณต้องกระทำก็ได้ทีนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวที่กันเนี่ยคุณไม่อยู่คนเดียว ทำไมถึงได้วุ่นๆล่ะอาจจะเป็นเพราะอังคารไหมล่ะนะครับอังคารเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนที่ราศีพิจิกก็คืออาริ อาริแปลว่าอะไรครับ อาริคือปัญหาอุปสรรค ภาระหนี้สิน เจ็บไข้ได้ป่วย คุณมาอยู่ข้างๆอังคารคุณอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะ นะฮะหรือถ้าคุณไม่เจ็บเอง ก็อาจจะเป็นเรื่องของ ญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่ บุคคลในครอบครัวก็ได้ พันธุมีดาวอาริอยู่ด้วยนี่นะฮะมีดาวอาริอยู่ด้วย เขา มีเรื่องอะไรฮะเขาอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วคุณต้องคอยดูแลอันนี้ถ่ายได้อย่างนั้นนะครับทีนี้อังคารเนี่ยเป็น อาริเนี่ย พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวเกิดปัญหาอะไรบางอย่างขึ้นแล้วคุณต้องมีส่วนร่วมในการแก้ไขนี้ ปัญหาเขาแหละแต่คุณต้องแก้ไขละหรือ ภาระหนี้สินก็ได้อะถ้ายกเป็นในเรื่องของภาระหนี้สินล่ะ พันธุภาระหนี้สินเข้ามานะครับ ไอ้บ้านที่ผ่อนอยู่เนี่ยไอ้ที่ดินที่ผ่อนอยู่เนี่ยไอ้รถที่ผ่อนอยู่เนี่ย ที่ผ่านมาฉันก็ผ่อนของฉันได้ดีๆอยู่หรอกนะครับแต่เดือนตุลาเนี่ยนะฮะ ฝืดเคืองติดขัด จะทันไหมเนาะ <laughs> จะทันไหมนะอะไรอย่างเงี้ยจะทันไหมนะนี่ตรงนี้ก็ได้ครับอริอยู่ตรงนี้พันธุนี่นะฮะพันธุนี่นะครับทีนี้ นอกจาก มีอังคารและอังคารเนี่ยมาจากพิจิกเมื่อกี้อริใช่ป่ะตอนนี้ไปที่เมษแล้วเมษคืออะไรครับเมษคือลาภะอ้าวดีลาภะแปลว่าอะไรลาภะแปลว่างอกเงยนะฮะลาภะแปลว่าลาภลอยลาภผลก็ได้งอกเงยก็ได้นะฮะลาภะมาอยู่ด้วย คุณ ในส่วนดีนะครับคุณอยู่พันธุแล้วมีดาวงอกเงยเนี่ย นะฮะมีดาวงอกเงยเนี่ย เอ๊ะ รถยนต์มีอะไรงอกเงยไหมเช่นบางคนงอกเงยซื้อคันใหม่ก็งอกเงย ตกแต่งอุปกรณ์ส่วนควบอันนี้ก็งอกเงยนะครับอ่ะแต่งรถอ่ะ แต่งบ้านก็งอกเงยครับมันมีอะไรงอกขึ้นมาดีขึ้นอ่ะนะ ซื้อบ้านใหม่ก็งอกเงย นะฮะ จัดสรรที่ให้ดูดีขึ้น นะครับทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับที่ดินที่มีอยู่อันนี้ก็งอกเงยนะฮะอันนี้ก็งอกเงยนะครับหรืออาจจะบอกว่าได้ที่ดินใหม่อันนี้ก็งอกเงยเห็นป่ะ แต่ละคนจะให้มิถุนเหมือนกันไม่ได้หรอก นะครับให้มิถุนเหมือนกันไม่ได้มันจะต้องมีรายละเอียดที่แตกต่างหัวข้อแหละมันเหมือนกันแต่รายละเอียดแหละมันไม่ต่างกันตรงนั้นแหละมันไม่ต่างกันตรงนั้นแหละรายละเอียดเนี่ยนะฮะนี่คือส่วนดีแต่ถ้ามาจากพิจิกอันนี้ก็ส่วนร้ายล่ะที่บอก ทีนี้มีอาทิตย์ร่วมล่ะอาทิตย์มาจากสิงห์นี่สินะฮะอาทิตย์มาจากสิงห์สิงห์เป็นใครสิงห์เป็นใครสิงห์ เนี่ยเขาคือสหัชชะครับ ในส่วนเนี้ยสหัชชะคือการติดต่อประสานงานก็ได้ครับ นะครับมีการติดต่อประสานงาน อาจจะบอกว่า เนี่ยไอ้เรื่องที่พูดมาเมื่อสักครู่เนี่ย คุณดาวพุธเนี่ยต้องเป็นคนติดต่อประสานงานครับ นะครับ อาจจะมีอีกเกณฑ์หนึ่ง อาจจะต้องใช้ความรู้ อาจจะไม่ต่อเรื่องที่ผมว่านะแต่อาจจะมีบางอย่างที่คุณจะต้องใช้ความรู้ ความสามารถอะไรเฉพาะด้านเนี่ย ในการติดต่อละใช้ความรู้ความสามารถอะไรเป็นพิเศษในการติดต่อประสานงานในครั้งนี้ก็ได้ครับ นะครับตรงเนี้ยสามองค์เนี้ยถ่ายอยู่แถวๆนี้แหละและทีนี้มีดาวศุกร์อยู่ร่วมดาวศุกร์เนี่ยมาร่วมสิงห์นะฮะ ศุกร์เป็นใครล่ะ ศุกร์เนี่ย มาที่ตุลครับนะฮะ ตุลเนี่ยเขาเป็นใครตุลคือปุตตะครับ ปุตตะเนี่ยแปลว่าความยินดีก็ได้ นะครับปุตตะจริงๆมันคือบุตรบริวาร นะบุตรก็ลูกแหละบริวารก็ ลูกหลานในตระกูลอะไรอย่างเงี้ยหรือลูกน้องก็ได้บริวาร สัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆก็ได้นะ นะสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆก็ได้นะครับนะหรืออาจจะเรียกว่า รักความรักที่เข้ามาใหม่ นะครับหรืออาจจะบอกว่าการลงทุนใหม่ๆนี่เห็นไหมเยอะเลยทีนี้เยอะเลยมาจากตุล ถ้าตุลมาอยู่อย่างเงี้ย ถ้าคุณกำลังติดต่ออะไรเกี่ยวพันธุเนี่ยตรงเนี้ย เขาจะบอกว่าการติดต่อครั้งเนี้ย มีความยินดีในการติดต่อแสดงว่ามาเรื่องดียินดีนี่เรื่องดีสิทีนี้นะฮะ บ้านที่ดินยานยนต์มีการติดต่อที่ยินดีเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ไหมไอ้ติดต่อสิ่งดีอ่ะติดต่อซื้อติดต่อแต่งติดต่ออะไรเงี้ยติดต่อสิ่งดีอ่ะนะฮะถูกอกถูกใจเอาได้ทั้งนั้นแหละได้ทั้งนั้นแหละดาวศุกร์อยู่อย่างเงี้ยนะครับนะฮะ ทีนี้ ปุตตะเนี่ยหรืออาจจะบอกว่ามีการติดต่อ อะไรให้กับบุตรติดต่ออะไรให้กับบริวาร นะครับ หรือมีการติดต่ออะไรเกี่ยวกับ รักใหม่ๆอันนี้เป็นรักครั้งใหม่นะ รักเพิ่งเข้ามาใหม่ๆก็ได้ นะครับไม่ใช่รักที่มีอยู่นานแล้ว นะ <laughs> ฮะทีนี้ การลงทุนใหม่ๆก็ได้นะมีการติดต่อในการลงทุนครั้งใหม่ ไอ้อย่างนี้ก็ถ่ายได้นะฮะอันอย่างนี้ก็ถ่ายได้นี่แหละสำหรับ มิถุนทีนี้เรามาดูดาวใหญ่กันบ้าง ดาวใหญ่คืออะไร ศุกร์ศุกร์อีกด้านหนึ่งศุกร์เนี่ยนะครับมาจากอีกเรือนหนึ่งก็คือพฤษภนะฮะเขาเป็นวินาศนะครับ ในส่วนร้ายตรงนี้นะครับ นะฮะ ผมจะทายทั้งแน่ คือเหรียญเขามีสองด้านครับ หัวกับก้อยร้ายกับดีนะครับจะบอกว่ามิถุนดีหมดไม่ได้ฮะมิถุนเสียก็มีครับ นะครับมิถุนเสียก็มีครับอย่างเช่นเนี่ยวินาศนะเมื่อกี้ นะฮะเมื่อกี้บอกทายดีอันนี้ถ้าวินาศนะเข้ามาเสียบแล้วก็วินาศนะแปลว่าอะไรครับ ความเสียหายครับวินาศนะ นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ <laughs> มี ให้เขาไปก่อนสักครู่ครับพอดีแถวบ้านผมเขากำลังจะรับปริญญากันสักครู่นะครับ <laughs> ฟังแป๊บหนึ่ง <laughs> รอนิดนึงรอนิดนึง เอาละนะฮะ ทีนี้ ศุกร์เนี่ย มาอยู่ที่สิงห์เนี่ยนะฮะ แล้ววินาศนะมาแสดงว่า ส่วนร้ายนะเกิดความเสียหายอะไรบางอย่างแล้วอะไรฮะแล้วฉัน ต้องไปติดต่อแก้ไข อันนี้ก็เป็นศุกร์ที่มาจากพฤษภด้วย เกิดความเสียหายอะไรบางอย่างฉันต้องไปติดต่อแก้ไขนะฮะหรือจะบอกว่าการติดต่อครั้งนี้ ฉัน กระทำอยู่เบื้องหลังให้กับใครอ่ะนะไม่ได้คือเราไม่ได้ออกหน้าเราอะทำแต่เราไม่ได้ไปทำไงเราทำแต่เราไม่ได้ไปทำเราคอยเป็นประสานงานอยู่เบื้องหลังให้นะ ฉันเนี่ยทำอยู่เบื้องหลังให้หรือจะบอกว่าการติดต่อครั้งนี้ มันไม่ใกล้หรอกครับ มันเป็นการติดต่อจากแดนไกลอ่ะ หรือว่าคุณต้องไปติดต่อที่มันไกลๆอ่ะอันนี้ก็ได้ครับสำหรับพระศุกร์ตรงนี้นะครับ ทีนี้ราหูล่ะ ราหูเนี่ย เขากำลังจะย้ายวันที่17ตุลาคมเนี้ยแต่16วันแรกอ่ะ ยังอยู่ที่เดิม นะฮะเขาอยู่ตรงนี้อยู่มาตั้งแต่ มีนา65แล้วจะอยู่ถึง17ตุลาปี66นะครับเขายังอยู่ตรงเนี้ย ก็ยังเหมือนเดิมครับนะฮะส่วนราหูย้ายไปที่มีนสำหรับลัคนาราศีมิถุน ผมทำคลิปตักห่างไว้แล้ว คุณอยากรู้เดี๋ยวท้ายคลิปผมอ่ะมันจะขึ้น นะฮะตัวอย่างแล้วคุณก็ ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็เอานิ้วไปจิ้มถ้าเป็น คอมพิวเตอร์คุณก็เอาเมาส์ไปคลิก <laughs> นะครับก็จะรู้ว่าราหูไปมีนสำหรับมิถุนเนี่ยมันเป็นอย่างไรล่ะนั่นแหละไปฟังเอาทีนี้เขาอยู่ตรงนี้ก็ถ่ายตรงนี้ก่อน เขาอยู่ที่เมษครับอะไรมาอยู่ที่เมษราหูนี่เจ้าเรือนสุภะครับ นะครับ สุภะ ไปลาภะ ในส่วนเนี้ย ก็ต้องทายว่าราหูทายดีนะเหรียญมีสองด้านเอานี้เอาดีก่อนในส่วนดีราหูอยู่ที่เมษเนี่ย เหมือนกับชีวิตฉันจะได้ลาภได้ผล นะครับเนี่ยที่มาติดต่อเนี่ยเป็นเพราะราหูกำลังจะย้ายเขาตีเขาเรียกว่า ก่อนย้ายฉันให้ก่อน ฉันให้ก่อนย้ายก็ได้อะนะฮะ ราหูให้ลาภให้ผล เกิดลาภเกิดผลขึ้นเนี่ยตรงนี้ที่คุณไปติดต่อพันธุเนี่ย อาจจะเป็นการติดต่อเรื่องลาภเรื่องผลแต่ว่าติดต่อในส่วนเนี้ยจะต้องแก้ปัญหาก่อนนะ ไม่ใช่ว่าได้กับแบบง่ายๆสบายๆไม่ฮะ มีอะไรที่ต้องติดต่อประสานงานเดินเรื่องเดินราวอะไรเป็นเรื่องเป็นราวสักหน่อยนึงถึงจะได้มา ถึงจะได้มาเป็นอย่างนี้นะสำหรับราหูอยู่ตรงเนี้ย นะครับ ในส่วนเนี้ย ถ้าราหู คือในดาวแต่ละดวงเนี่ยที่เขาเดินเนี่ย ผมยังไม่ได้บอกจะบอกอีกอย่างหนึ่งเขาเนี่ยจะมาดีมาร้ายเนี่ย บางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วสุขเนี้ย จะเป็นสุขยินดีหรือว่าจะเป็นสุขที่เกิดปัญหา มันต้องดูทักษะครับ นะครับแล้วผมจะรู้ฉันจะรู้ได้ยังไงว่าทักษะอะไรก็อีกเหมือนกันแหละท้ายคลิปจะมีลิงก์ไว้ให้คุณก็ไปจิ้มเอาแล้วกันมีคอมพิวเตอร์ก็ไปคลิกเอาแล้วกันนะฮะดูวิธีการหาทักษะคุณก็ได้รู้ว่า ถ้าสุขมาดีเนี่ยดีก็คือบริวารอายุเดชศรีมูลละอุตสาหะมนตรีอันนี้ดี ถ้าการกินี นะครับอันนี้คือไม่ดี มีทั้งหมด8ทักษะ นะครับ ดีนะดี7เสีย1ดี7เสีย1พอดี7เสีย1เท่ากับว่าโอกาสเสียมีแค่1ประตูใน8เนี่ยมีเสียแค่6มีเสียแค่ตำแหน่งเดียวนอกนั้นก็ดีหมดถ้าเป็นสีเป็นเดชอันนี้ดีมากนะถ้าเป็นบริวารอายุอันนี้ก็ดีกลางๆไม่ได้โดดเด่นแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะถ้าเป็นกาลีอันนี้ตีเสียเลยกาลีคือไม่ดี กาลีคือไม่ดีดินะฮะ ถ้าวันกาลีปุ๊บเกิดความเสียหายอะไรบางอย่างแล้วฉันต้องไปติดต่อแก้ไขถ้าเป็นสีเป็นเดช เป็นการติดต่อที่ราบรื่นดีเป็นการติดต่อในสิ่งที่ดีๆงามๆอะไรเงี้ย นะติดต่ออะไรให้ลูกอาจจะติดต่อเรื่องที่พักที่อาศัย ให้ใกล้โรงเรียนใกล้ที่ทำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่าติดต่อในสิ่งที่ดีงามประมาณนี้เห็นป่ะนะทีนี้ราหูอยู่อย่างเงี้ย ถ้าราหูดีเนี่ยก็จะบอกอย่างที่บอกครับช่วงที่ราหูอยู่ที่เมษเนี่ยราศีลัคนาราศีมิถุนเนี่ย เหมือนกับฉันจะมีโชคมีลาภเอาทายอย่างนั้นสิฉันต้องมีโชคมีลาภนี่นะฮะได้อย่างนั้นสินะครับถ้าเสียแล้วก็ราหูกาลีเสียตกลาภผลเนี่ย อันนี้ไอ้ลาภผลได้เหมือนเดิมฮะทายได้เหมือนเดิม ทายว่าได้เหมือนเดิมถ้าราหูตำแหน่งดี ทักษะดีได้แบบว่า ได้แบบได้เลยอ่ะแต่ถ้า ราหูเนี่ยตกทักษะเสียเป็นกาลกินีเนี่ย มันจะกลายเป็นทุกขลาภเสียละทีนี้นะเป็นทุกขลาภละอะไรล่ะทุกขลาภ เป็นทุกข์เหลือเกินถึงจะได้มา ได้มาก็ทุกข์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 ใจทุกขลาภไงลาภที่เป็นทุกข์อะไร นั่นแหละ นะครับทีนี้พระรหัสที่อยู่ตรงเนี้ยอันนี้ถือว่าดีงาม พระรหัสเนี่ยอยู่ตั้งแต่สงกรานต์66ถึงสงกรานต์67เลยนะที่เมษอะ พฤหัสของคุณเป็นใครล่ะนะฮะพฤหัสของคุณเนี่ย เข้ามาจากเจ้าเรือนที่ราศีมีนนะครับ มีนคือการงานการกระทำครับ นะฮะมีนคือการงานการกระทำนะครับจะเป็นงานประจำงานสำรองงานพิเศษอะไรงานทั้งนั้นหรือทำอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว ถือว่าเป็นการงานหมด ไปอยู่ภพ11แสดงว่าอะไรฮะ ถ้าตีการงาน งานคุณกำลังจะงอกเงยครับ นะครับงานคุณกำลังจะงอกเงยดีครับถ้าตีเป็นการกระทำล่ะแสดงว่ามีการกระทำอะไรที่ได้ลาภได้ผลละ มีการกระทำอะไรที่ได้ลาภได้ผลละและพระรหัสอยู่ที่เมษสำหรับคุณเนี่ยนะ เรียกว่าพระรหัสที่อยู่ตรงเนี้ย เหมือน เมื่อเดือดร้อนอะไร มักจะมีคนช่วยเสมอๆนะครับลาภผลเนี่ย หรือถ้าไม่ได้บุคคลมาช่วย จะได้ทางออกที่ดีให้คุณสามารถเข้าไปแก้ไขได้ง่ายก็ได้อะเนี่ยพระรหัสตรงนี้ถือว่าให้คุณ อย่างมากสำหรับมิถุนนะครับเรียกว่า จะบอกว่า พระรหัสที่เมษเนี่ย ให้อะไรใครมากที่สุดให้มิถุนมากที่สุดครับในบรรดา12ราศีเนี่ย พระรหัสที่เมษให้คุณสำหรับลัคนาราศีมิถุนมากที่สุด มีคนช่วย ถ้าไม่มีคนช่วยจะพบทางออกเมื่อเกิดปัญหาจะพบทางออกแสงสว่างปลายอุโมงค์จะเจอทางออกในการแก้ไขปัญหานะสองอย่างเนี้ยหนึ่งในเนี้ยจะให้คุณละเรียกว่าตกที่นั่งลำบาก ก็ไม่ลำบากละสำหรับพฤหัสที่เมษของราศีมิถุนนี่แหละครับเป็นพฤหัสที่ดีทีนี้พฤหัส เขาไม่ได้มาจากภพการงานอย่างเดียวนะ เขายังเป็นคู่ครองด้วยคู่ครองด้วยถ้าคู่ครองลาภะแล้วก็เป็นยังไงคู่ครองลาภะลาภะแปลว่างอกเงยคู่ครองงอกเงยล่ะครับ <laughs> นะฮะไอ้อะไรคู่ครองงอกเงยคืออะไร ก็งอกเงยไงนะฮะ นะเพิ่มเติมก็ได้เอานะไม่ต้องแปลกันมากอ่ะคู่ครองงอกเงยคู่ครองเพิ่มเติมอ่ะ หรือ ปัตตานีเนี่ยนอกจากคู่ครองแล้วยังเป็นคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา ช่วงปีที่พระรหัสอยู่ที่เมษเนี่ยถ้าค้าขายลูกค้าดีจังช่วงนี้ หรือได้คู่สัญญาหรือได้คนมาลงทุนร่วมกัน แล้วเกิดความดีงามอันนี้ก็ถ่ายได้อันนี้ก็ถ่ายได้นี่แหละนี่แหละนะฮะถ้าเป็นคู่ครองก็ระวังจะงอกเงยนะไอ้งอกเงยเนี่ยดูด้วยนะเหมือนกับยินดีว่าได้คู่ครองเพิ่มดูฟังแล้วดูดีนะแต่มันอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตค่อนข้างใหญ่โตก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะใครจะไปรู้ดูหน่อยดูหน่อยนะฮะปัตตนิลาภะเนี่ยดูหน่อยแล้วกันดาวใหญ่ด้วยนะครับทีนี้ดาวเสาร์ล่ะนะฮะ เสาร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนมังกรเขาเป็นมรณะ ในส่วนนี้ทายเสียบ้างนะดีสององค์แล้วนะทายเสียบ้างนะทายเสียบ้างนะ มรณะเข้าสุภะเนี่ยสุภะคือการดำเนินชีวิตของคุณล่ะ นะครับ ส่วนดีมีแม่เหรียญสองด้านบอกแล้วไงส่วนดีต้องมี <laughs> ยังไงต้องมีส่วนดีคืออะไรส่วนดีคือจะมีมรดกตกทอดถึงดวงชะตานี่คือส่วนดีครับ นะครับ ดูทักษะด้วยถ้ามาดีก็โอเคถ้ามาร้ายระวังถ้ามาร้ายอาจจะเป็น มรณะเขาเป็นเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยครับ อย่าลืมนะตัวเองอยู่กับอริเนี่ย นะแล้วมีมรณะเข้าสุภะเนี่ยระวังนะ ระวัง ลัคนาราศีมิถุน เกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยระวังให้ดีครับ ดูให้ดีนะครับนะฮะระวังเจ็บไข้ได้ป่วยระวังส่วนดีคือจะมีมรดกตกทอด เข้ามาในดวงชะตาอันเนี้ยส่วนดีนะทั้งดีทั้งเสียไปดูทักษะซิทักษะดีก็น่าจะดีนะทักษะเสียระวังเถอะ <laughs> ระวังเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูหน่อยพระเสาร์อยู่เงี้ยก็จะเป็นอยู่แถวๆนี้แหละสำหรับลัคนาราศีมิถุนในเดือนตุลาคมนะครบหรือยังเอ่ยครบหรือยังเอ่ยน่าจะครบแล้วทีนี้อีกนิดนึงคืออย่างนี้ครับ ผมบอกเสมอนะทุกคลิปเลยผมพูดเสมอว่าจะให้แต่ละราศีมันเหมือนกัน จะให้เรื่องนี้ก็คือต้องมิถุนละจะให้ลัคนาราศีมิถุนเหมือนกันทุกคนมันไม่ได้ เพราะอะไรครับ การทำนายดวงเนี่ย1ดาวจร2ดาวเดิม3ทักษา ทีนี้ผมเห็นอะไรผมเห็นเฉพาะดาวจร นะครับผมเห็นเฉพาะดาวจรฉะนั้น โจทย์อีก2ข้อ ผมไม่เห็น โจทย์อีก2ข้อผมไม่เห็น นะครับ มันมีความเปลี่ยนแปลงได้ครับเช่นทายเสียทำไมไม่เสียทายดีทำไมไม่ดีเพราะอะไรครับเพราะว่าดาวเดิมคุณเนี่ย คือจรเนี่ยแล้วคุณจะมีอีกชุดหนึ่งก็คืออย่างเงี้ย ขณะเกิดอ่ะเขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่อย่างไรแต่ละคนเหมือนกันไม่เหมือนกันสักคน ไม่เหมือนกันสักคน นะฮะก็แตกต่างกันไปละนะฮะแต่ละปีแต่ละเดือนดาวก็โคจรกันไปฉะนั้นดาวเดิมของลัคนาราศีมิถุนแต่ละคนเขาไม่เหมือนกัน นะครับเช่น ทายดีไว้ เนี่ย ทายดีเนี่ย ทายดีนะฮะทายดี ถ้าแถวนี้ที่เมษมีใครจ้องเล่นงานอยู่เล่นงานใครเล่นงานพฤหัสกับราหูเนี่ยถ้าใครจ้องเล่นอยู่ที่เมษเนี่ย ถ้าเล่นงานอยู่ ถึงดาวจรจะดีแต่สุดท้ายระวังมันจะเสีย อย่างทายดาวเสาร์เสียเมื่อกี้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ถ้าเกิดมีดาวเดิม ให้คุณอยู่แถวนี้ ให้คุณอยู่แถวนี้ นะฮะ อาจจะป่วยเดี๋ยวเดียวแล้วก็หายรีบๆหายนะหรือ มรดกเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้ แต่อาจจะเป็นของใครสักคนหนึ่งที่คุณต้องเข้าไปเอี่ยวด้วย นะไม่ใช่ของคุณโดยตรง แต่คุณเข้าไปเอี่ยวและได้ผลประโยชน์จากตรงนั้นแหละ มรดกไม่ใช่ของฉันเลยแต่ฉันต้องเข้าไปเอี่ยวและฉันก็ได้เปอร์เซ็นต์หรือได้สิ่งตอบแทนอะไรจากมรดกก้อนนั้นน่ะ จะน้อยจะมากก็แล้วแต่ตรงนี้เห็นไหมเมื่อกี้ทายเสีย ดีแล้วเพราะอะไรฮะมีอะไรให้คุณประโยชน์อยู่มันก็ดีสิมันก็ดีสิเห็นป่ะ เห็นป่ะ มันมีคำทำนายที่ต้องคือดวงจริงเนี่ยพอกลางมาปุ๊บเนี่ย มันจะต้องมาเทียบกันนะฮะแล้ววางทักษะลงนะฮะแล้วก็มีศาสตร์ย่อยอีกหลายศาสตร์ที่จะมา ยืนยันเป็นอย่างนี้แหละ ยืนยันไม่ใช่อย่างนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ย มันมีหักล้างแล้วก็มีให้คุณ มีให้คุณแล้วก็มีให้โทษแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเสาเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยบางคนโอ้สุดยอดดีเยี่ยมนะฮะดีเยี่ยมเลยนะฮะได้ที่ได้บ้านเลยแหละ จริงไม่ได้พูดเล่นบางคนก็เสียที่เสียบ้านนะครับผมบอกให้บางคนก็เสียที่เสียบ้านเลยอ่ะนะฮะต้องดูว่าเอ๊ะขัดแย้งหรือว่าให้คุณอะไรยังไงเนี่ยถึงจะสรุปได้แต่นี้จร เขาอยู่อย่างนี้ ก็ทายตามจรนี่แหละก็น่าจะสมมุติว่า ไม่มีใครให้คุณให้โทษไม่มีใครให้คุณให้โทษก็น่าจะเป็นลักษณะที่ผมทำนายนี่แหละประมาณนี้แหละที่บางคนก็สงสัยเอ๊ะทำไมไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี่แหละมันมีความแตกต่าง นะครับไม่ใช่ว่าจรอยู่งี้ดีหมดทุกคนจรมาอย่างนี้เสียหมดทุกคนเฮ้ยไม่ใช่ครับยืนยันครับ ตำแหน่งดาวเสียในขณะจร อาจไม่เสียก็ได้สำหรับคุณ ตำแหน่งดาวจรดีดีอาจไม่ดีก็ได้สำหรับคุณนะครับผมบอกให้มันมีข้อแม้อย่างอื่นอีกต้องเยอะแยะนะครับ ก็สรุปประมาณนี้แหละก็ได้เข้าใจกันที่ต้องอธิบายเพิ่มเติมเพราะบางคนก็ไม่เข้าใจนะฮะบางคนดูแป๊บเดียวก็ไปก็ไม่ได้ฟังจนจบก็ไม่รู้ที่ไปที่มาก็นี่แหละนะฮะอย่าอ่านหนังสือสามบรรทัดครับจริงครับสวัสดีครับผม